สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์รัตนศิริคงสามศรีอาจารย์แผนก Electronic และ Mechatronic ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสมรรถนะของชั้นปวส หนึ่ง นะคะ ว่าในเทอมนี้จะเรียนวิชาอะไรกันบ้าง วิชาแรกเลยค่ะ เขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ในวิชานี้นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า การเขียนแบบ การจำลองวงจร รวมถึงการสร้างวงจรพิมพ์ค่ะ วิชาที่สองจะเป็นวิชาวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับการประกอบวงจรไฟฟ้า วิชาที่สามนะคะจะเป็นวิชา งานพื้นฐานวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวไดโอด ตัวต้านทาน ทรานซิสเตอร์นะคะ ส่วนวิชาที่สี่ วิชาสุดท้ายนะคะ จะเป็นวิชา ระบบบ้านอัจฉริยะและอินเทอร์เน็ตสรรพสิ่งค่ะ ในรายวิชานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ จากโทรศัพท์นะคะมาเพื่อมาควบคุมการปิดเปิดไฟในบ้านค่ะ รวมถึงการเขียนนะคะจะเป็นพวกของ smart farm smart home ค่ะ ค่ะจากรายวิชาทั้งหมดนะคะ ก็ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเรียนในเทอมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ